สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาประกาศคำเตือนนะทุกคน เพราะว่าผมเจอเรื่องนึงที่ผมช็อกมากเลยครับ ใช่แล้วครับผม นี่ครับต้นนี้ครับ ทุกคนเห็นมันขึ้น500,000 ล้านใช่ไหมครับทุกคน แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดครับทุกคน นี่ครับผมพาไปดูนะทุกคนนี่ฮะ นี่กด sell ให้ดู เนี่ยผมงงเลยตอนถือมันต้นเล็กแค่เนี้ยก็เลยขึ้นอ่ะ ดูดิ ผมก็ลองเอาไปขายดูนะครับ อ่ะลองขายดูนะฮะ I want sell it อ่ะกดขายไปปุ๊บ ทุกคนดูดิครับ มันได้แค่1,000 ล้านอ่ะ มันหลอกดาวผมอะครับทุกคน เนี่ย500,000 ล้านแต่พอขายได้1,000 ล้านผมงงเลยทุกคน คือแบบ เออผมนั่งทำมาตั้งนานเพื่อหวังที่จะมาแจกทุกคนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่ราคาตอนนี้150,000 ล้านแล้วนะ อันนี้คือได้เยอะแน่ๆครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เพราะงั้นนะครับ มันโชคดีตรงอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ มีเครื่องอันนี้อยู่ครับ เครื่องอัปเกรดอยู่นะครับ ผมใช้มันมาอัปเกรดเครื่องได้นะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะเหมือนเดิมนะ ถึงมันจะราคาถูกแต่น้ำหนักก็ยังเยอะนะครับ ผมเลยอัปเกรดจนตันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องหน้าตานี่ฮะ ต้องอัปเกรดประมาณสัก10ครั้งนะทุกคน เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ ก็เลยได้เป็นต้นนี้มาแล้วนะทุกคน เอ้ยไม่ได้เป็นเครื่องนี้มานะ เครื่องนี้จะไวประมาณสักทุกๆ17นาทีแล้วนะ ไวมากครับ ไวขึ้นกว่าเดิมนะ ดีมากๆเลยนะฮะ ก็ใครที่จะหาทำนะ ก็อย่าไปทำแล้วกันครับ ทุกคน มันหลอกดาวเรานะฮะ เพราะงั้น ผมเสียใจมากเลย ผมเสียเวลาไปนานมากทั้งแลกตัวละครแลกสัตว์แลกนู่นแลกนี่นะครับทุกคน เพราะงั้นก็ระวังกันนะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่part หน้าครับ